อยู่นะผมเผื่อใครสนใจอยากไปลุยด้วยกันนะครับผมสมาชิกครอบครัวก็สามารถทักน้ามาส่วนตัวได้นะจะทิ้งข้อมูลไว้ด้านล่างนะผมเผื่อใครสนใจนะครับผม สำหรับฟุตบอลคืนนี้ครับก็หยิบมาหนึ่งคู่นะครับเป็นฟุตบอลอังกฤษนะครับผมระหว่างลูคัสซาวเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผม สำหรับคู่นี้ก็แข่งเวลาตีสอง นะครับผมตามเวลาไทยบ้านเรานะผมลูคัสทาวกับเวสต์แฮมสถิติเคยเจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะผมเสมอไป หนึ่งหนึ่ง ล่าสุดนะครับผมก็มาดูสถิติของเจ้าบ้านอย่างลูคัสทาวนะผมหกนัดล่าสุดนะครับผมชนะไปสองเสมอไปหนึ่งแพ้ไปสามแมตช์ที่เล่นในบ้านนะครับก็ทำได้ดีนะครับสมุดสิบนัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับผมก็สถิติชนะไปเจ็ดเสมอสามไม่มีแพ้เลยนะครับผมเป็นซึ่งเป็นสถิติก่อนหน้านี้ก็ดีมากนะผมมาดูฝั่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะหกนัดล่าสุดนะครับผมชนะไปสองเสมอไปสองแพ้ไปสองนะผมก็ถือว่ายังโอเคนะผมก็ว่าอยู่อันดับที่ดีกว่าสำหรับเวสต์แฮมนะครับผมมาดูสถิติออกไปเยือนสิบนัดล่าสุดนะผม ชนะไปสี่เสมอไปสองเอ่อแล้วก็แพ้ไปสี่นะผมสำหรับสถิติทั้งสองทีมแนวทางสัชนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม อันดับ